สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมงานประดิษฐ์นะครับ เสริมทักษะวิชาชีพของนักเรียนมัธยมศึกษานะครับ ของโรงเรียนบ้านเมืองเก่า วันนี้วิทยากรนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณครูน้ำเพชรบุตรดีคำนะครับ คุณครู ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ คุณครูนำอะไรมาให้กับลูกๆนักเรียนครับวันนี้
ครับวันนี้เป็นบายศรีนะครับบายศรีพญานาคครับ อันนี้เป็นเศียรเดี่ยว นะครับ
อ๋อใบสีพญานาคตัวนี้เราใช้บูชาในพื้นที่ที่คำชะโนดที่
ใช่ครับอันนี้ก็ใช้
ที่
ไหว้แล้วก็สักการะบูชานะครับ
ครับ
อาจจะเป็น แล้วแต่ความต้องการความเชื่อหรือว่าโชคลาภของแต่ละคนนะครับบางคนอยากไหว้ก็ใช้เศียรเดียวบางคนต้องการโชคลาภใหญ่ขึ้นก็ใช้เก้าเศียร
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่
ตอนนี้ถ้าเป็นราคาที่บ้านดุงเช่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สนนราคา <laughs> ไม่แน่ใจนะครับตามแล้วแล้วแต่ร้านแล้วแต่เทคนิคของแต่ละร้านนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าลักษณะประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ ถือว่าถือว่ามีราคาพอสมควร
แล้วแต่ ครับผม
วันนี้ อ่าคุณครูได้ พาลูกๆนักเรียนนะครับทำอ่าพานบายศรีพญานาค
ครับ
ตอนนี้ขั้นตอนถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ขั้นตอนตอนนี้นะครับอ่าทำ อ่าประกำลังจะประกอบเศียรนะครับ ตอนนี้ติดเกล็ดติดอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะกำลังจะพับในส่วนของหงอน
อ่า เรา เราเรามาดูกิจกรรมกันครับคุณครูครับตามตามมาได้เลยครับ อ่าตอนนี้ มาดูครับ อ่า เป็นยังไงลูก เออตอนนี้ติดอะไรนะครับคุณครูอ่าดูดูดูภาพรวมนะครับ
ประกอบกำลังจะประกอบเศียรครับตอนนี้กำลังกำลังครับ อาจจะลบนิดนึงนะครับ
อ่าเดี๋ยวตามมาดูทางนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของน่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับของพญานาค
อันนี้อันนี้จะเป็นหงอนครับ
งอน
อันนี้หงอนหงอนข้างหน้าตัวนี้จะเป็นส่วนของตา
งอนพญานาคนะครับ อ๋อ
นะครับอันนี้พับ
เด็กๆทำเองครับสังเกตดูนะครับน้องเฟิร์นนะครับ
ครับ
มีคุณครูช่วยด้วยครับคุณครูสุนิสาแสนสวยนะครับนี่
เอาแบบอันนี้จะใช้แบบเบสิกนะครับที่
ครับ
ที่เพราะว่านักเรียนเพิ่งเพิ่งมีเพิ่งเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ
ตอนนี้คุณครูจะทำเป็นกี่เศียรครับ
จะทำเป็นบัลลังก์เก้าเศียร
เก้าเศียรนะครับดูว่า
ครับ
ตัวอย่างเรามีหนึ่งเศียรนะครับเก้าเศียรจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้ แต่ละกลุ่มก็กระจายกันทำนะครับด้วยงานฝีมือของนักเรียนชั้นมัธยมของเรียนบ้านเมืองเก่านะครับตอนนี้กำลังเก็บรูปแบบนะครับเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับประกอบเกือบได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรามาดูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าลองแผนดูทางนู้นนะครับตอนนี้กำลังขมักเขม้นดูคุณพี่โบ๊ทนะครับนี่
อันนั้นกำลังติดเกล็ด
หุ่นไม่ใช่อุปสรรคเลยครับในการทำ ในการทำ บายศรีพญานาคนะครับ นี่ นี่ ดูการทำทำยากไหมครับ
ไม่ครับ
ยากไม่เป็น
ไม่ครับ
ไม่ครับเราทำมีหน้าที่อะไรช่วยเพื่อนครับ
ทำหักแบบนี้ครับ
โอ้อันนี้เราทำเองใช่ไหมครับ
เออ ครับ
เออส่วนไหนที่ อ่าเราคิดว่ามันยากที่สุด
ประกอบครับ
ประกอบเออเราได้ประกอบไหมหรือเพื่อนประกอบ
เพื่อประกอบครับ
เออเพราะมันยากใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรครับดังนั้นเยี่ยมหน้าที่เรามีช่วยกันนะครับ ดูกลุ่มต่างๆนะครับตอนนี้เราเก็บภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนสุดท้ายในการประกอบนะครับตอนนี้ก็
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยเที่ยวงานวัดบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ไปคำชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้โลกหน้าไปจูจีกับใคร วันนี้โลกหน้าไปจูจี กับใคร สาวน้องคายใจหลอกกลัว มางานบวงสรวงปีนี้ของแฟนคนใหม่ น้องหยุดซึมจนแทบจะลืมหายใจ ไม่น่าลาโทรไปบ่รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน จุกแน่นจุกแน่นแขนจะยออยู่วางงอบคือจังตอบต้นชะโนดเขาเคลียร์คลอกันบานยอดหมดหาเขาแล้วบ่จบ เงาส่งลงน้ำตาย้อยลงปอกปอก ออกอาการช็อกมันโดนมัดนอกเข้าปลายคางสุดลงนาง รักพังทลาย มองยิ่งชักตามไปดู เดินควงคู่เขาเคล้าคลอแทนน้อง จับมือกันตีดังลั่นเสียงคอ จูจีกันให้อายไทยบ้านเขามองไหว้รอยนาคาส่งสายตายิ้มย่องเรื่องราประกองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานาค ฮักลำฮักล คือจำลองจันแล้ว แล้วพอคนใจบ่แน่เจ็บตรงในใจคักแท้ คักแท้แผลใจเหล่าเน่าใน
สวัสดีครับ ครับและแล้วก็มาถึงนะครับขั้นตอน การประกอบนะครับ บัลลังก์เก้าเศียรของเรานะครับอันนี้เป็นเศียรพญานาคที่ ลูกๆนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านวังเก่าของเราได้ประกอบแล้วก็ทำนะครับใช้เวลาประมาณสองวันนะครับในการฝึกฝน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนน่าจะเกือบสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้เอามาขึ้นบัลลังก์อันนี้ก็จะเป็นบัลลังก์ หน้าเก้าเศียรนะครับมาดูเลยครับวิธีการประกอบ สรุปวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบนะครับก็คือไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อันเล็ก นะครับเจ็ดนิ้วขนาดเจ็ดนิ้ว สิบสองนิ้วใช่ไหมขนาดสิบสองนิ้วอันนี้ขนาดเจ็ดนิ้ว แล้วก็ ครีม
ซิม
ครีมตัด ครับ นะครับ
นี่เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้คืออันนี้คือองค์องค์เอกเขาเรียกองค์ อันนี้เป็นองค์เอกองค์หลักองค์หลักๆองค์ใหญ่สุดนะครับ อันนี้ ครับขั้นตอนนะครับเราก็จะเสียบ เสียบไม้เข้าไปในโฟมตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะตัดออกนิดนึงนะครับกะหรือว่าวัดขนาดเอานะครับ สำหรับในการเสียบนะครับ ครับแล้วก็จะกะ วัดจากตรงนี้นะครับ
เกียรติสถานเดียวเกียรติ
ใช่ครับ
ช่วยคุณครู
อันนี้ตรงไหมลูก อ่ะช่วยเลงครับช่วยเลงตรงไหมลูก
ยาก
เนี่ย
มันใช้แรง โอ้ขนาด
โอเค
เสียงเดียวนั่นเอง
จะเลยมาข้างหน้านิดนึง ไม่เป็นไรหรอก ค่อยใส่ดอกไม้เอา จริงต้องให้เลยมาข้างหลัง อ่าเสร็จแล้วไปอันที่สองอ่ะลูกมามามา
อ่ะลองเด็กๆลองกัน
จับคนละเสียง
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยเที่ยวงานวัดบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ไปต้นชะโนดที่ให้
เดี๋ยวมาถามความรู้สึกเด็กๆก่อนนะคะว่า ได้ทำกิจกรรมนี้แล้วรู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้าง มี
ยากไหม
ยากไหม มีปัญหาติดตรงไหนหรือเปล่านะคะ อ่าเห็นไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวเริ่มจาก น้อง พลอยก่อน อ่าน้องพลอยก่อนนะคะอันไหนตัวไหนเสียนไหนที่น้องพลอยได้ทำอ่าลองมาดูซิ อันไหนคะ ได้ทำอันไหน
อันนี้
หนูได้ทำอันนี้เหรอลูก
ค่ะ
หนูได้ทำขั้นตอนไหนคะ ไหนขั้นตอนไหน
ติดเกตค่ะ
ติดเกล็ด
ค่ะ
ติดเกล็ดพญานาค อ่า ถามก่อนว่าทำยากไหมลูก
ยาก
ยาก อันไหนยากสุด ขั้นตอน ติดเกล็ดนี่เหรอยากสุดแล้ว อ๋อ แล้วอันนี้ได้ทำไหมคะนี่
ไม่
ไม่ได้ทำวันนี้ก็อยากจะถามความรู้สึกน้องมิ้นนะคะ เกี่ยวกับ ที่เราได้ทำไป อ่า อ่าน้องมิ้นได้ประสบการณ์อะไรบ้างกับการทำครั้งนี้
ได้ ทักษะในการทำ
สิ่งที่เราได้ทำ อ่าวันนี้น้องไอซ์ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ได้ทักษะในการทำช่วยกันค่ะ
อะไรอีก พูดไปอะไรก็พูดไปเลย ได้อะไร การทำงานร่วมกันเป็น
เป็นกลุ่ม
มาแล้วนี่คือผลงานของพวกเรานะครับทุกคนนะครับ ในการทำพานบายศรีพญานาคนะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับทั้งสอง ทั้งสององค์นะครับอันนี้บัลลังก์เก้าเศียรอันนี้หนึ่งเศียรนะครับ ชมผลงานใกล้ๆได้เลยครับ ในส่วนงอนของตัวนี้นะครับ ก็มีทั้ง เด็กๆนะครับช่วยกันหลายคนเลยครับ บางคนก็ พับเกล็ดบางคนก็พับงอนบางคนก็พับลิ้นบางคนก็ตกแต่งบัลลังก์บางคนก็ตกแต่ง ใน ตัวองค์นะครับ นี่เป็นผลงานของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ เราสัมภาษณ์อะไรไหมครับ อันนี้เป็นหนึ่งเศียรครับพญานาคหนึ่งเศียรครับ แล้วก็ จะเป็นอ่าเป็นเรียกว่าเป็นองค์ที่เราใช้ในการเรียนรู้นะครับมา มาแกะให้นักเรียนดูเป็นองค์ครูนั่นเองครับองค์นี้นะครับ
ถ้าเราอยากได้เด้ ต้องทำยังไง
ถ้าอยากได้นะครับสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อมาที่โรงเรียนบ้านเมืองเก่านะครับทีมงานเราพร้อมนะครับ กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเศียร สามเศียร หนึ่งเศียรสองเศียรสามเศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรและเก้าเศียรนะครับ
สั่งได้นะคะ
หรือจะเป็นทั้งทั้ง เต็มองค์ไปเลยครับเป็นทั้งมีลำตัวลงไป ถึงหางนะครับ
อ่า ราคาสำหรับหนึ่งเสียนลักษณะแบบนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วน บัลลังก์เก้าเสียนนะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจนะคะสั่งได้นักเรียนของเรานะคะพร้อมมากที่จะ ทำชิ้นงานทำผลงานนะคะ
ถามนักเรียนของเรานะครับพร้อมไหมครับกับถ้ามีออเดอร์เข้ามาแบบว่า ปังๆมาแบบโอ้ยอยากได้ผลงานของนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองเก่าหนูพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมมากพร้อม
ครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับคอยติดตามชมตอนต่อไปนะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรอีกนะครับให้คอยติดตามสำหรับกิจกรรมนี้ก็เสร็จสิ้นจบลงไปด้วยดีนะครับพร้อมกับ ความ ร่วมมือร่วมแรงนะครับร่วมใจนะครับของนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับผลงานของเราต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาต นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เอออันนี้
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ไปต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้โลกหน้าไปจูจีกับใคร วันนี้โลกหน้าไปจูจี กับใคร สาวน้องคายใจหลอกลวงมางานบวงสรวง